เอาทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายตอนบ่ายๆ มาเด้อ มากินตำบักม่วง บอกให้เก็บบักม่วงหน่วยหนึ่ง ไปเก็บอีกหน่วยหนึ่ง หน่วยไปเอาน้ำดอกไม้ นึกว่ามันจะเปรี้ยว มันไม่เปรี้ยว มันเหิมน่ะ เห็นบ่เนาะ
เนี่ยเบิ่งคือจังมันอ่อนๆ น่ะ ก็ว่าเปรี้ยวสุดยอดแล้วว่ะ
นู่นมันถึงจะเปรี้ยวนั่น จ้าแอมเบสดิ เอ็งชอออนเท่านี้ ไปเร็ว แล้วหนาหมุยแล้ว มึงไปเอามีดให้กูได้ปะ มาเลย มากินตำบักม่วง เอาเลย ยังสแกนสแกนที่ได้เลย เอามีดเมื่อกี้มา แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำมะม่วง ตำมะม่วง ปูเสื่ออยู่ในสนามหญ้า กินตำบักม่วง พี่น้องสาวมันตำ โอเค กิน โอเค
Nej.
เจ๊ใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวเอาหน่วยนั้นแล้วมันจังอันนั้น
เชาะหมากสีดาก่อน เชาะ มันกำลังอร่อยเลยพี่น้อง เพราะว่ามันมาจากสวนเมื่อวาน เสียดาย มีคนไปขโมยไหมพี่น้อง ขโมยไปสงสัยขโมยไปครึ่งนั้น ไม่ร้อยขโมย
เอาให้ไปยังไม่เคลียร์
มันมีคนอยู่ สวนมันอยู่ไกล ไกลพูดจาคน
ไม่พอ ไม่เคลียร์
Ja, hvad?
ฮะ
Hvad sagde du?
เจ๊ ฝรั่งกิมจู
Hvad er det, du sagde? Hvad skat? Hvad var det? Hvad var det, du sagde?
ฝรั่งกิมจู เดี๋ยวกิมจู
Juice.
อันนี้ฝรั่งกิมจูป่ะ
กิมจู แซ่บปะดา เราเพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จมั้ง ยังไม่เสร็จเลยครึ่งสวน
มันเป็นแล้วเหรอ
แล้วจะว่าไอ้นี่ตัดแต่หญ้า ดูเดนมาร์กก็ตัดหญ้า มานี่ก็ตัดหญ้า เฮาก็มีหญ้าให้ตัด สนามหญ้ามันยาว
กูไปเดนมาร์กมีเคนแต่ตัดหญ้าเท่บ่ บ่เป็น
มีแต่ไม่เคละตัด
อ๋อ
ไม่เคคนสตาร์ทให้ บางครั้งก็สตาร์ทไม่ติด จบคลิปด้วยฝรั่งกิมจู